<laughs> เกิดอะไรขึ้น โอเคนะครับ อ่าตอน ตอนนี้ก็คือมาถึงเรื่องเกือบสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ก็ เราเรียนเรื่องระบบประสาทใช่ไหมประกอบไปด้วยส่วนของ ของปากกาหน่อย pens อ่า ส่วนของสมอง นะครับ ระบบประสาทส่วนกลางใช่ไหมไขสันหลัง เนาะ สมองไขสันหลังใช่ไหมครับ อันนี้เป็นระบบประสาทส่วนกลาง แล้วเราก็มี ส่วนที่เป็น input เนาะก็มีเส้นประสาทใช่ไหมที่ออกจากสมองไขสันหลัง ใช่ไหมครับนะเส้นประสาทนี้ก็มี sensory nerve เป็น motor nerve ใช่ไหมครับ แล้วก็เราเรียนเรื่องระบบ sensory organ ใช่ไหม อวัยวะรับความรู้สึกนะครับ organ อ่า ปึ๊บเนาะ sensory organ นะครับ มันก็จะส่งคำสั่งมายังสมองใช่ไหมผ่าน sensory neuron ใช่ไหมครับ แล้วสมองจะประมวลผลสั่งการผ่าน motor neuron ใช่ไหมครับ ทีนี้ motor neuron ที่สั่งการไปเนี่ย มันก็จะไปส่ง คำสั่งไปยังอวัยวะเป้าหมายหรือว่า effector เนาะ effector organ นั่นเองนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อเนาะ ก็เป็น effector organ อันหนึ่งนะครับ ที่ถูกควบคุมโดยระบบประสาท นะครับ งั้นต่อไปเราจะมาพูดถึงระบบ กระดูกเนาะระบบกล้ามเนื้อโครงร่างและระบบกระดูกนะครับ โดยทั่วไปมันก็จะสัมพันธ์กันเนาะ เนี่ย ทีนี้เรามาดูกล้ามเนื้อนะครับ ถ้าเราขยายดูกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะกล้ามเนื้อประกอบไปด้วย มัดของกล้ามเนื้อนะครับ bundle นี่ก็แปลว่ามัดเนาะ muscle fiber นะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยมัดของกล้ามเนื้อหลายมัดรวมกันนะครับ แล้วถ้าเราไปซูมดูเนาะกล้ามเนื้อแต่ละมัดอันนี้นะครับ เนาะ อันนี้นะครับ กล้ามเนื้อแต่ละมัดมันก็ประกอบไปด้วย เซลล์กล้ามเนื้อ หลายๆเซลล์นะครับ เซลล์กล้ามเนื้ออันนี้เราจะเรียกว่า skeletal muscle fiber หรือ muscle cell เซลล์นะครับ แต่เนื่องจากว่าเซลล์กล้ามเนื้อมันยาวเนาะ เขาก็เลยมักจะเรียกว่า muscle fiber นะครับ ที่ก็เขียนคำว่า skeletal muscle cell เพราะเราเน้นที่กล้ามเนื้อโครงร่างนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจกับกล้ามเนื้อเรียบนี่เราน่าจะเรียนไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ เนื้อเยื่อเนาะ ในเซลล์กล้ามเนื้อหนึ่งอันเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่สำคัญนะครับปกติในเซลล์มันก็จะมีนิวเคลียสกับไซโตพลาซึมใช่ไหม แต่ว่าในเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะพิเศษกว่าเซลล์อื่นๆนะครับเพราะว่าภายในเซลล์กล้ามเนื้อมันจะอัดแน่นไปด้วย ส่วนที่เป็น โปรตีนนะครับเส้นใยโปรตีนนะครับเส้นใยโปรตีนอันนั้นนะเรียกว่า myofibril นะครับซึ่งมันก็จะเป็นส่วนของ โปรตีนแอคตินกับไมโอซินนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะแล้วก็มี endoplasmic reticulum นะครับในเซลล์กล้ามเนื้อก็จะหน้าตาก็จะประหลาดนะเมื่อเทียบกับเซลล์ทั่วๆไปนะครับเรียกว่าเป็น sarcoplasmic reticulum เนาะมันจะเรียงเป็นตาข่ายเป็นร่างแหรอบๆ myofibril นะครับอันนี้ก็คือนิวเคลียสโอเคเนาะ ทีนี้ลักษณะที่เราเห็นในกล้ามเนื้อเนี่ยเราจะเห็นว่ากล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อ skeletal muscle อ่ะมันจะเป็นลายใช่ไหมเราก็มักจะเรียกว่ากล้ามเนื้อลายแล้วไอ้เจ้าลายที่เราเห็นเป็นลายตามขวางแบบนี้สมมติอ่านี่กล้ามเนื้อ เนี่ยเราเห็นเป็นลายตามขวาง เนาะถ้าเราดูด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ มันก็เกิดจากเนาะพวกเส้นใย myofibril เนี่ยที่อยู่ใน เซลล์กล้ามเนื้อมันเรียงเป็นระเบียบนะครับมันเรียงเป็นแถวชัดเจนมันก็เลยทำให้เกิดลักษณะที่เป็นลายตามขวางของกล้ามเนื้อ โครงร่างนะครับลายตามขวางเราจะเรียกว่า cross striation C R O S S striation อันนี้คือลักษณะลายตามขวาง ในกล้ามเนื้อนะครับ ไอ้เจ้าไม่ใช่เฉพาะกล้ามเนื้อโครงร่างเนาะที่มีลายตามขวางกล้ามเนื้อหัวใจก็มีลายตามขวางเหมือนกันนะครับยกเว้นกล้ามเนื้อเรียบที่ไม่มีลายตามขวาง เนาะ ถ้าเราขยายนะครับเนาะ myofibril หนึ่งอันนี้มาขยายดูนะครับตามนี้ อันนี้ เนาะอันนี้คือลายตามขวางนะครับที่เราเห็นก็คือมันจะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นทึบๆนะ แล้วก็จางนะครับสลับกันไปทึบ จางแล้วก็เลยเห็นเป็นทึบจางทึบจางเป็นลายตามขวางแต่ถ้าเกิดเรามาดูปรากฏว่า ใน หนึ่งหน่วยของ myofibril เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย นะครับไมโอซินโปรตีนนะครับนี่อันนี้คือแท่งไมโอซินโปรตีนอยู่ตรงกลาง เนาะ แล้วก็แอคตินนะครับแอคติน ขนาบอยู่สองข้างของไมโอซินนะครับส่วนที่เห็นเป็นทึบๆตรงนี้เนาะก็คือส่วนของไมโอซินนั่นเองนะครับส่วนที่จางๆก็คือส่วนของแอคตินนะครับ เราจะเรียกหนึ่งหน่วยอันนี้นะครับ เนี่ยเราจะเรียกหนึ่งอันอันนี้ เนาะ ว่า sarcomere นะครับฉะนั้น myofibril มันประกอบไปด้วย sarcomere อันนี้ sarcomere หนึ่งอัน อันนี้ก็คือ sarcomere หนึ่งอันฉะนั้น myofibril มันก็คือ sarcomere ที่มาต่อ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 กันเป็นแถวนะครับ แล้วไอ้เจ้าการที่กล้ามเนื้อมันหด ตัวคลายตัวได้มันก็เกิดจากการทำงานของ sarcomere นั่นเองนะยกตัวอย่างเช่นอ่ะอันนี้ขณะที่กล้ามเนื้อหดตัว พอกล้ามเนื้อหดตัวจะเห็นว่าแอคตินกับไมโอซินมันก็จะมาชิดกันนะครับแอคตินซ้ายขวามันจะมาชิดนะครับ เนาะแต่ขณะที่กล้ามเนื้อคลายตัวนะครับคลายตัว เนาะไอ้เจ้าแอคตินกับไมโอเนี่ยมันก็จะแยกออกจากกันนะครับทำให้เกิดการคลายตัวของกล้ามเนื้อ โอเคเนาะอันนี้ก็คือลักษณะของ เซลล์กล้ามเนื้อนะครับ ถ้าเราขยายดูอ่ะเรามาลองขยายหน่อย มาดูส่วนของไมโอซินนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวไมโอซินเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือตัวของ มอเตอร์โปรตีนนะครับเป็นโปรตีนที่มาพันพันกันนะครับมาเรียงกันแล้วก็ประกอบด้วยสองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นหางส่วนเป็น tail นะครับแล้วก็ส่วนเป็นโปรตีน ที่เป็นหัวของมันนะครับอยู่คล้ายๆกับช้อนเนาะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะไปเรียงต่อกันนะอันนี้ก็จะเป็นโมเลกุลของไมโอซินนะครับส่วนแอคตินนะครับ แอคตินเนาะจะมีลักษณะเป็นเส้น นะครับเหมือนลูกประคำนะครับก็คือประกอบด้วย สายของโปรตีนที่เป็นก้อนๆกลมๆเรียงต่อกันคล้ายลูกประคำสองเส้นนะครับ แล้วก็จะมี ส่วนที่เรียกว่า โทรโปนิน นะครับมาเกาะอยู่ โอเคเนาะ ทีนี้ตำแหน่งตรงโทรโปนินตรงนี้นะครับก็จะเป็นตำแหน่งที่แคลเซียม มาเกาะ โอเคนะครับตอนนี้ให้เรารู้จักก่อนว่า sarcomere มันจะมีแอคตินมีไมโอซินหน้าตาของไมโอซินเนี่ยมันจะมี ลักษณะเป็นหางแล้วก็มีหัวแบบนี้ส่วนหน้าตาของแอคตินมันจะมีลักษณะคล้ายเป็นลูกประคำนะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งของโทรโปนินมาเกาะแล้วก็มีโปรตีนโทโปไมโอซินเนี่ยมาพาดนะครับ เนาะระหว่างโมเลกุลของแอคติน เดี๋ยวเลยไปดูว่ามันจะทำงานกันยังไงนะครับอ่า ทีนี้อ่ะตะกี้นะครับเราเอาตรงนี้ นะครับหนึ่งส่วนมาขยายดูเนาะมาดูว่าเอ๊ะเราจะเอ่อที่เราบอกนะครับตอนกล้ามเนื้อคลายตัวเนาะ อ่าอันนี้คือแอคตินอันนี้คือไมโอซินใช่ไหม มีหัวอยู่นะครับ อ่านี้กล้ามเนื้อคลายตัว sarcomere ก็จะอยู่ในลักษณะนี้พอกล้ามเนื้อหดตัว นะครับ สั้นลงนะครับอ่า เนาะ ตัวของ sarcomere มันก็จะหดลงด้วยมันหดได้ยังไงนะครับมันก็เกิดจากหนึ่งนะครับตะกี้อันนี้โมเลกุลของแอคตินนะครับ แอคตินเราจะเรียกอีกชื่อนึงว่าเป็น thin filament นะครับแอคติน ตรงนี้ก็คือโมเลกุลของแอคตินมันจะมาต่อกันกลายเป็น thin filament ส่วนไมโอซินก็เรียกว่าเป็น thick filament ก็ได้นะครับ เพราะมัน หนากว่าแล้วก็ใหญ่กว่านะครับ ทีนี้ตรงตำแหน่งของ หัวของไมโอซินนะครับ ตรงนี้ มันจะเป็นที่เกาะของโมเลกุล เอ ที พี นะครับ พอ เอ ที พี มาเกาะตรงนี้นะครับ เอ ที พี ก็จะสลายกลายเป็น เอ ดี พี บวก พี ไอ เนาะก็ได้พลังงานใช่ไหมครับ เป็นตอนนี้ไมโอซินมันมีพลังงานสูงนะครับ แล้วไมโอซินหัวของไมโอซินมันก็จะมาเกาะกับ แอคตินนะครับ โดยตำแหน่งที่เกาะเนี่ยมันจะเกาะเฉพาะนะครับเนี่ยตำแหน่งที่สีเข้มๆตรงนี้นะ เรียกตำแหน่งนี้ว่า myosin binding site นะครับ ฉะนั้นพอแอคตินเนาะ ถูกเกาะนะครับไมโอซินมันจะมาเกาะปุ๊บที่แอคตินนะครับ เราจะเรียกโครงสร้างเนี่ย ที่หัวของไมโอซินมาเกาะกับแอคตินว่า cross bridge นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ อ่ามันเกิดการเกาะแล้วนะครับ แล้วเนาะพลังงานที่สะสมอยู่จากการสลาย เอ ที พี นะครับ ก็จะทำให้หัวของไมโอซินเนี่ย บิดงอโค้งไปทางด้านนี้นะครับ พอหัวของไมโอซินมันดึงนะครับด้านนี้นะครับ งอไปด้านนี้เนาะแอคตินมันก็จะขยับ ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเรามีแอคตินเนาะสองข้างใช่ไหม อันนี้ไมโอซินนะครับ
อาจารย์คะไม่เห็น point ค่ะ
อะไรนะครับ
ไม่เห็นหน้าจอไม่เห็น point ค่ะ
อ้าวเหรอ
หนูเห็นค่ะ
เอาเห็นใช่ไหมผมว่าผมแชร์ไปแล้วนะ มีไม่เห็นแล้วป่ะตอนนี้ผมผมแชร์ไปแล้วนะครับ
เห็นอยู่ค่ะ
อ่าโอเค งั้นตอนนี้ อ่าไมโอซินมันมีสองข้างใช่ไหมครับตอนนี้เนาะสองหัวสมมติเพราะฉะนั้นพอเอ่อพลังงาน เอ ที พี มันสลายไปใช่ไหมครับอันนี้ก็จะดึง เข้ามาตรงกลางมันจะดึงแอคตินเข้ามาอันนี้ก็ดึงแอคตินเข้ามาตรงกลาง ก็เลยทำให้ ซาโคเมียมันหดสั้นลงนะครับตอนนี้เราดูหนึ่งหน่วยเนาะ กล้ามเนื้อเราอ่ะมันประกอบไปด้วยซาโคเมียหลายอัน เนาะ ปุ๊บพอซาโคเมียแต่ละอันมันหดสั้น หดสั้นหดสั้นมันก็ทำให้กล้ามเนื้อทั้งหมดหดสั้นด้วยนะครับ โอเคเนาะ เสร็จแล้วนะครับ เอ ที พี โมเลกุลตัวใหม่ ก็จะมาจับ กับหัวของไมโอซินทำให้หัวไมโอซินหลุด นะครับออกมา แล้วก็เกิดเป็นวงจรซ้ำๆอยู่แบบนี้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนาะ การหดตัวของกล้ามเนื้อจำเป็นต้องอาศัย เอ ที พี นะครับ ถ้าไม่มี เอ ที พี มาเกาะนะครับ จะเห็นว่าเนี่ย ไมโอซินมันจะไม่หลุด มันก็จะเกาะค้างกันอยู่อย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ก็สังเกตได้จากเวลาคนที่ตาย สมมุติคนตายเราจะบอกว่าเออคนตายกล้ามเนื้อมันแข็งเกร็ง นั่นก็เป็นสาเหตุจากว่า พอเราเสียชีวิตใช่ไหม เอ ที พี ก็ลดลงไม่มีการสร้าง เอ ที พี ฉะนั้นกล้ามเนื้อมันก็จะเกาะแข็ง อยู่อย่างนั้นอ่ะ มันก็เลยทำให้เกิด การแข็งหลังจากที่ตายไป โอเค อ่า อันนี้ดูรูปอันนี้นะครับ ไอ้ที่ผมเน้นนะครับ เฉพาะให้เราดูเฉพาะ ส่วนที่เป็นให้เรารู้จักเฉพาะส่วนที่เป็น thin filament แล้วก็ thick filament อันนี้นะครับ ส่วนไอ้ที่อื่นที่มันเล็กๆ ย่อยๆ นี่ไม่ต้องไปสนใจนะ แค่ให้เรารู้จักว่า sarcomere คืออะไร แล้วแอคติน กับไมโอซินหรือว่า thick กับ thin filament เนี่ยแค่รู้จักแค่นั้นพอ ทีนี้อ่าตอนนี้กล้ามเนื้อคลายตัวใช่ไหม พอกล้ามเนื้อหดตัวนะครับ เจ้าไมโอซินมันก็จะดึง แอคตินเข้ามานะเข้ามาเพราะฉะนั้น ตัว sarcomere ก็จะหดสั้นลง โอเคเนาะ อันนี้ก็คือ รูปที่เราไปดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้อิเล็กตรอนนะครับ ส่วนที่เราเห็นทึบๆตรงนี้ เนาะ มันก็คือตำแหน่งของ ไมโอซิสนั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะอันนี้ก็เรารู้จักแอคตินกับไมโอซินไปแล้วใช่ไหม อีกส่วนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อก็คือ เอ่อ endoplasmic reticulum นะครับ ปกติเนาะในเซลล์ปกตินะครับ ถ้าเราเรียนเรื่องเซลล์ไปแล้ว แล้วก็มีนิวเคลียสอยู่ สมมติอันนี้คือนิวเคลียส ปกติ endoplasmic reticulum มันก็จะอยู่ นี่ใช่ไหม กระจาย กับ Golgi complex ใช่ไหมครับ แต่ว่าในเซลล์กล้ามเนื้อละกล้ามเนื้อโครงร่างอ่ะมันไม่มีลักษณะแบบนั้นนะครับ อันนี้หนึ่งเซลล์เนาะหนึ่งเซลล์ของกล้ามเนื้อโครงร่าง นะครับ เอามาขยายดูปรากฏว่าหนึ่งเซลล์ของมันเนี่ยประกอบไปด้วย โปรตีนไมโอไฟบริลเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วในรอบๆโปรตีนไมโอไฟบริลหนึ่งอันนะครับ endoplasmic reticulum มันจะมาล้อม เนาะมันจะสางกันเป็นร่างแหแล้วก็มาล้อมไมโอไฟบริลนะครับ ทีนี้เวลาเราดูกล้ามเนื้อเนาะมันจะมีคำศัพท์อันนึงนะครับ sarco เนี่ยเห็นไหม เยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะเรียกว่า sarcolemma นะครับ ไซโตพลาซึมของเซลล์กล้ามเนื้อ ก็ sarcoplasm ถ้ามีคำว่า sarco อยู่ข้างหน้าเนี่ยพอน่าจะเดาได้แหละว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้น endoplasmic reticulum เนาะในเซลล์กล้ามเนื้อเขามักจะเรียกว่าเป็น sarcoplasmic reticulum โอเคนะครับ เนาะนี่อันนี้คือ endoplasmic reticulum เนาะ หนึ่งอัน แล้วสองข้างของ endoplasmic reticulum มันจะมีท่อ เนี่ยยาวทอดลงมา ท่อนี้เรียกว่า T-tubule นะครับ เป็นท่อที่มันมาต่อจากเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็ทอดลงมาข้างล่าง โอเคเนาะปกตินะครับ ถ้า endoplasmic reticulum มันจะแบ่งเป็น สอง ชนิดใช่ไหม smooth endoplasmic reticulum กับ rough หรือว่า อาร์ อี อาร์ ใช่ไหม เอส อี อาร์ กับ อาร์ อี อาร์ เนาะ ในเซลล์กล้ามเนื้อมันจะเป็น smooth เนาะ อี อาร์ นะครับ smooth endoplasmic reticulum เนาะ หน้าที่ของมันก็คือสะสมแคลเซียมนะครับอย่างในถุงนี้มันจะเต็มไปด้วยแคลเซียม เขียนนะ ส่วน T-tubule เดี๋ยวเรามาดูกันว่า T-tubule กับ endoplasmic reticulum เนี่ยมันจะทำงานสัมพันธ์กัน โอเคนะ อ่ะ รูปนี้นะครับ ตะกี้เราพูดถึง motor neuron ใช่ไหม อันนี้คือสมมติอันนี้คือกล้ามเนื้อนะครับ ฉะนั้นอันนี้คือสมอง สมองสั่งการลงมาผ่านเส้นประสาทมอเตอร์นะครับ แล้วปลายประสาทมอเตอร์ อ่า ตรงนี้ มันก็จะไป synapse กับกล้ามเนื้อเนาะ ตอนคาบแรกๆนะ เราบอกแล้วว่า เซลล์ประสาทมัน synapse กับเซลล์ประสาทกันเองได้ เซลล์ประสาทมันก็ synapse กับกล้ามเนื้อได้ด้วยนะครับ เนาะ ทีนี้เขาก็ขยายดูตรงนี้นะครับเอามาขยาย อันนี้คือปลายประสาทของ motor neuron นะครับ มันก็จะมีสารสื่อประสาทเนาะอยู่ข้างใน สารสื่อประสาทที่กระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ ชื่อว่าอะซิทิลโคลีนเนาะอะซิทิลโคลีนคือสารประสาทหลักที่ไปกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ ฉะนั้นอะซิทิลโคลีนมันหลั่งเนาะ exocytosis ออกมา จับกับ receptor ที่เยื่อหุ้มเซลล์ของกล้ามเนื้อนะครับเนี่ย plasma membrane ของกล้ามเนื้อ หรือว่าชื่อว่า sarcolemma เนาะ sarco sarcolemma นะครับ พอจับเสร็จปุ๊บ ก็ตรงนี้ก็จะเกิด depolarization ใช่ไหม แล้วก็เกิด action potential นะ และ action potential มันก็จะเดินทางไปตามเยื่อหุ้มเซลล์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วในเยื่อหุ้มเซลล์มันจะมีท่ออยู่ใช่ไหม ท่อ T-tubule นะครับ action potential มันก็จะเดินทางผ่าน T-tubule มาด้วยปุ๊บ อ่ะ เดินทางมาตรงนี้ แล้วพอมาถึงตำแหน่งที่ T-tubule มันติดกับแคลเซียมนะครับ ตัว action potential ที่ติดกับแคลเซียม อ๋อ ไม่ใช่ ที่ติดกับ endoplasmic reticulum อยู่ตรงนี้นะครับ เนาะ มันก็จะไปกระตุ้นให้แคลเซียม channel ใน endoplasmic reticulum เปิดออกนะครับ แคลเซียมที่เก็บสะสมอยู่ใน endoplasmic reticulum ของกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะออกมา โอเคนะ แล้วแคลเซียมที่ออกมาเนี่ยแคลเซียมมันจะไปจับกับโปรตีนที่ชื่อว่าโทรโพนิน นะครับบนเยื่อแอคตินนะครับเนาะปกตินะครับไอตำแหน่งที่เอ่อ เนี่ยถ้าเราดูนี้ นะครับตำแหน่งตรงนี้นะตำแหน่งที่ไมโอซินมันจะมาจับกับแอคตินเนี่ยปกติมันจะไม่เปิดนะมันจะปิดอยู่เนี่ยนะครับ มันจะมีโปรตีนมันจะมีสายมาปิดอยู่เพราะฉะนั้นถ้าสายมาปิดหัวของไมโอซินมันจับกันไม่ได้มันต้องเปิดออกนะครับแต่ว่ามันก็เปิดออกตลอดไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเปิดออกตลอดมันก็จะจับกล้ามเนื้อก็จะหดเกร็งอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเปิดเปิดปิดปิด ตัวที่ควบคุมการเปิดปิดตำแหน่งตรงนี้ก็คือแคลเซียมนั่นเอง โอเคเนาะ งั้นแคลเซียมเนาะพอมันออกมาจาก อาร์ อี อาร์ เอ่อ endoplasmic reticulum มันจะมาจับกับ โปรตีนตรงนี้โทรโพนินนะครับพอจับปุ๊บสายนี้มันก็จะเลื่อนออก เห็นไหมอันนี้พอจับแคลเซียมมาจับปุ๊บ สายจะเลื่อนออกทำให้เห็นตำแหน่งสีเขียวๆที่จะจับกับไมโอซิน โอเค ทีนี้อ่า พอแคลเซียมจับปุ๊บสายเปิดออกไมโอซินก็จับแล้วก็เกิด cross bridge เหมือนตะกี้ที่อธิบายไป โอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเห็นว่า เซลล์ประสาทเนาะไปสั่งการกล้ามเนื้อให้หดตัวได้ยังไงเนาะมันต้องอาศัย T-tubule มันต้องอาศัยแคลเซียมใน endoplasmic reticulum ด้วย โอเคนะครับ อ่ะอันนี้ ก็คือกลไกของ เอ่อ การหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับ ส่วน anatomy ของกล้ามเนื้ออันนี้อาจจะไม่ไม่ลงรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราไป ดูในวิดีโอใน lab แล้วกันนะครับ ใน lab เราจะดูกล้ามเนื้อกบเนาะ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปกล้ามเนื้อมันก็จะ ในกบกับในมนุษย์เนี่ยมันก็มีกล้ามเนื้อที่คล้ายๆกันนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็คือระบบโครงร่างนะครับ ในสัตว์นะครับ หลักๆมันจะมีระบบโครงร่างทั้งหมดสามระบบด้วยกันก็คือ หนึ่ง hydrostatic skeleton นะครับเป็นระบบโครงร่างที่อาศัยน้ำเนาะเหมือนกับ hydro แปลว่าน้ำใช่ไหม อันที่สองนะครับ endoskeleton นะครับเป็นโครงร่างแข็งที่อยู่ภายในร่างกาย endo แปลว่าภายในใช่ไหม ส่วนอันที่สองก็คือ exoskeleton นะครับ เป็นโครงร่างแข็งที่หุ้มนอกตัวที่อยู่นอกตัวนะครับ โดยส่วนใหญ่ hydrostatic skeleton ตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดก็คือในกลุ่มไส้เดือนดินนะครับ มันจะอาศัย hydrostatic skeleton เพื่อช่วยในการเคลื่อนที่เนาะ ส่วน endostatic endoskeleton ก็คือเช่นใน สัตว์มีกระดูกสันหลังส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น endoskeleton ส่วน exoskeleton ก็เช่นพวก กลุ่มแมลงหรือว่าสัตว์ในกลุ่ม arthropod นะครับ เนาะทีนี้ตัว endoskeleton เนี่ยมันเป็นโครงร่างแข็งที่หุ้มใช่ไหมใช้ลักษณะพิเศษของ endoskeleton exoskeleton อ่ะมันสัตว์กลุ่มนี้จะต้องมีการลอกคราบนะครับเพราะว่า ตัวโครงร่างแข็งที่หุ้มข้างนอกเนี่ยมันทำให้สัตว์มันเจริญเติบโตไม่ได้ใช่ไหม มันก็ต้องมีการลอกคราบ โอเค เรามาดู hydrostatic skeleton ก่อนนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเห็นไส้เดือนมันกระดึบกระดึบเนาะมันก็จะ ลำตัวส่วนหนึ่งจะเปิดโป่งออกส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็จะ เอ่อเหมือนกับ แฟบลงนะครับ อันนี้มันเกิดมันอาศัยการทำงานของกล้ามเนื้อสองกลุ่มนะครับ กล้ามเนื้อที่เรียงเป็นวงๆเนาะ กับกล้ามเนื้อที่เรียงตามยาวนะครับ กล้ามเนื้อที่เรียงเป็นวงก็คือ circular muscle กล้ามเนื้อที่เรียงตามยาวก็คือ longitudinal muscle นะครับ ฉะนั้นตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับกล้ามเนื้อสองมัดนี้มันจะทำงานตรงข้ามกันนะครับ ตรงนี้กล้ามเนื้อเป็นวงหดตัว นะครับอันนี้ก็คือกล้ามเนื้อตามยาวหดตัว มันก็จะแบนลงมา แล้วตรงส่วนที่โป่งออกตรงนี้นะครับเนาะ กล้ามเนื้อตามยาวหดตัว เนาะ อันนี้กล้ามเนื้อที่เป็นวงคลายตัวนะครับมันก็เลยเกิด เป็นคลื่นนะครับเคลื่อนที่ไป การที่กล้ามเนื้อมันหดนะครับแล้วภายในมีของเหลวอยู่มันก็จะทำให้เกิดความดันข้างในนะครับยกตัวอย่างเช่นเหมือนเราเอาลูกโป่งอะนะครับอันนี้คือลูกโป่งที่บรรจุน้ำอยู่เนาะแล้วพอเราบีบนะครับมันก็จะเกิดความดันของน้ำข้างในแล้วความดันนี้มันก็ทำให้โครงสร้างของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะแข็งขึ้น มันก็จะช่วยให้สัตว์เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ hydrostatic skeleton นะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่มี hydrostatic skeleton ก็เช่นพวกกลุ่ม สัตว์ที่เป็น sea anemone sea anemones นะครับก็เช่นพวกดาวทะเลนะครับในคนเราก็พบ hydrostatic skeleton เช่น ในกระดูกอ่อนเนาะที่เป็นหมอนรองกระดูกหรือไม่ก็ในข้อต่อของเรามันก็จะมีของเหลวบรรจุอยู่ นะครับอันนี้ก็เป็นโครงร่างที่เป็น hydrostatic skeleton ที่พบ ในสิ่งมีชีวิตนะครับ ส่วนที่เป็น exoskeleton นะครับก็เช่นอ่า แมลงเนาะ ในแมลงนะครับฉะนั้นการการทำงานของ endoskeleton กับ exoskeleton นะครับเราเปรียบเทียบก็คือมันมีกล้ามเนื้อสองมัดใช่ไหม กลุ่มกล้ามเนื้อ อันนี้ ในคนก็คือ bicep ใช่ไหม สีเขียวตรงนี้คือ tricep นะครับถ้ากล้ามเนื้อ bicep นี้หดตัวจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของ กระดูกชิ้นนี้เนาะทำให้งอแขน ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดกล้ามเนื้อ tricep หดตัว นะครับทำให้เกิดการ เหยียดแขนนะครับเพราะฉะนั้นใน ในกลุ่มที่เป็นแมลงนะครับ ก็เช่นเดียวกันเนาะแต่ว่าการยึดเกาะของกล้ามเนื้อมันจะแตกต่างกันนะครับ ในกล้ามเนื้อของแมลงอ่ะมันก็มีกล้ามเนื้อที่เรียกว่า extensor muscle นะครับ extensor แปลว่าเหยียดเนาะถ้ากล้ามเนื้อ อันนี้นะครับ กระตุ้นนะครับก็ทำให้เกิดการเหยียดของกล้ามเนื้อใช่ไหมแต่ถ้าเกิดกล้ามเนื้ออีกกลุ่มหนึ่ง flexor นะครับ ถ้าเกิดกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ ถูกกระตุ้นนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการงอนะครับเพราะฉะนั้นเราเทียบได้ว่ากล้ามเนื้อ flexor muscle เนี่ยมันก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อ bicep นะครับพอกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ทำงานมันจะทำให้ อวัยวะเนี่ย งอเข้าหาลำตัว เนาะแต่ถ้าเกิดกลุ่มสีฟ้าอันนี้ extensor หดตัวแล้วทำให้อวัยวะเนี่ยเหยียดออกจากลำตัว โอเคนะครับ อันนี้จะเทียบให้ดูว่าต่อให้เป็น internal skeleton หรือว่า endoskeleton ใน human หรือว่ากลุ่มที่เป็น external skeleton หรือว่า exoskeleton ในแมลงเนี่ยมันก็อาศัยการทำงานของโครงร่างนะกับกล้ามเนื้อกับกล้ามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นมีแค่กล้ามเนื้ออย่างเดียวเราขยับไม่ได้นะ ต้องมีทั้งกล้ามเนื้อแล้วก็ต้องมีโครงร่างแข็งอยู่ด้วยนะครับเป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อ โอเคยกตัวอย่างอันนี้นะครับเนาะ ตะกี้ที่พูดไปนะครับกลุ่มกล้ามเนื้อ ไบเซปนะครับ หดตัวทำให้ งอแขน นะครับพอกล้ามเนื้อไตรเซปหดตัวนะครับทำให้เหยียดแขน แต่ เนาะ ถ้าอันนี้งอหดอันนี้จะต้องคลายนะครับเพราะถ้าเกิดอันนี้มันหดด้วยเนี่ยต่อให้อันนี้งอกลุ่มแขนงอไปแต่อันนี้มันยังดึงอยู่มันก็จะทำให้ขยับไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในขณะที่กล้ามเนื้อนี้หดตัว กล้ามเนื้อชุดหนึ่งก็จะคลายตัวนะครับ เราเรียกกล้ามเนื้อสองอันนี้ว่าเป็นกล้ามเนื้อที่เป็น antagonistic muscle นะครับ antagonist แปลว่าตรงข้าม อืมเพราะฉะนั้นในร่างกายของเรามันจะมีกล้ามเนื้อที่อยู่คู่กัน แล้วทำงานตรงกันข้ามกันนะครับถ้าเกิดฝั่งหนึ่งหดตัวฝั่งหนึ่งต้องคลายตัวนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเป็น bicep กับ tricep ที่แขนที่เราจะเห็นได้ชัดที่สุด โอเคเนาะ หมดแล้วในเรื่องของ เอ่อ endoskeleton นะครับเดี๋ยวผมขอขึ้น อ่า ขอ stop แป๊บนึง